ากกว่ามนุษย์โดยทั่วไปอยู่แล้วในลักษณะเช่นนี้เป็นต้น ดังนั้นอาจารย์ก็เลยได้นำองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมเนี่ยนะคะได้เข้ามาสักการะบูชาเป็นส่วนหนึ่งในที่หิ้งของอาจารย์ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเรานะคะที่เราให้ความเคารพที่เราให้ความสักการะบูชานะคะ แล้วการนับถือพระโพธิสัตว์กวนอิมเราจะได้อะไรสิ่งที่เราได้คือ เราจะต้องมีความกตัญญูรู้คุณนะคะต่อบุคคลที่มีพระคุณกับเรา ไม่ว่าแต่ควายที่ทำนาให้เราไม่ว่าแต่เป็นจอบเป็นเสียมที่ช่วยเราขุดดินหรือไม่ว่าแต่เป็นเสื้อเป็นผ้าที่เราได้นุ่งได้ห่มสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีพระคุณกับเราและสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องดูแลก็คือเราต้องซัก ต้องรีดต้องเก็บเขาให้ดีนะคะ จอบเสียมเราจะต้องล้างเขานะคะให้ดีเอาไปไว้ในที่ที่แห้งเผื่อวันหนึ่งข้างหน้าเราจะได้ใช้เขาอีก มันทำให้เรารู้จักการใช้ของทำให้เรามีความกตัญญูต่อสิ่งของมีความกตัญญูต่อบ้าน มีความกตัญญูต่อสิ่งของที่เราใช้ไม่ว่าแต่จะเป็นแว่นตาไม่ว่าแต่จะเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องประดับต่างๆเราจะรู้วิธีใช้เราจะรู้วิธีเก็บรักษาและเราจะรู้ในการให้คุณค่าของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงหรือไม่ว่าเราจะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไว้ที่บ้าน เราก็จะให้อาหารเขากินจะไม่ตีเขาจะไม่ทำร้ายร่างกายเขาให้เขาเกิดความเจ็บปวดทุกข์ร้อนใดๆเราก็จะพยายามให้สุนัขในบ้านเราแมวในบ้านเราเนี่ยเขามีรอยยิ้มและเขาอยู่อย่างเขาอยู่เหมือนเหมือนอยู่กันเป็นเพื่อนเป็นฝูงเป็นกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนเราเป็นมิตรเรา นะคะเราไม่ได้ให้เขาอยู่ด้วยความทุกข์ทรมานที่เราต้องตีต้อง ตีหลังตีอะไรเขานะให้เขามีเลือดนองให้เขาเจ็บปวดทุกข์ทรมานเขาจะไปไหนเขาก็ไปไม่ได้เพราะเขาก็ไม่มีที่จะกินใช่ไหมเขาก็ต้องฝืนใจที่จะอยู่ในบ้านเรา แล้วก็ต้องมา ลักกินขโมยกินด้วยความทุกข์ทรมานนะ อายตัวเองก็อายทรมานก็ทรมานเจ็บปวดก็เจ็บปวดโดนเจ้าของตีก็ตีเพื่อรักษาไว้ซึ่งชีวิตของตนเองก็ต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆไม่มีความสุขเลยอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นการนับถือพระพุทธเจ้าหรือการนับถือพระโพธิสัตว์กวนอิมความมีเมตตาเรา อันนี้ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเลยแล้วก็ความกรุณาการที่เราเมตตาสงสารสรรพสัตว์อื่นนอกเหนือจากตัวเรา อย่างเช่นหมูหมากาไก่นะคะดังนั้นผู้ที่นับถือเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยมักจะเป็นผู้ที่เมตตาสัตว์หรือ จะ มีความ มีจิตที่เป็นเมตตาอย่างยิ่งจนเขาปฏิญาณตนเองว่าเขาจะไม่ฆ่าสัตว์ บางคนบางท่านอาจจะกินเจ หรือถ้าเขายังทานเจไม่ได้เขาก็อาจจะทานมังสวิรัติหรือเขาอาจจะทานปูทานปลาได้ปกติแต่เขาอาจจะเว้นจากการฆ่าเขาอาจจะไม่มีเจตนาในการเข้าไปตลาดเขาก็ซื้อแต่ตัวที่ตายแล้วหรืออาหารที่เขาทำไว้แล้วเขาก็เอามากินเอออย่างน้อยเขาก็สบายใจแต่อย่างน้อยเขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาไม่ได้ไปส่งเสริมให้ให้